ก็บมาก็รีบพอสมควร วันนี้ก็ได้มา 30 ตัวค่ะ เก็บมาฉพันเลยนะ คลื่นลูกใหญ่จริงๆวันนี้นะคะ แต่ก็เอาเหอะเพื่อความอร่อยนะคะ เก็บคลิปมาฝากเพื่อนๆกันนะ ดงหอยแมลงภู่เป็นหอยแมลงภู่ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ ค่อนข้างจะมีตะไคร้บดนะคะ ที่ซื้อมา เป็นแบบบดแล้วนะคะ ลงไปเดี๋ยวก็ละลายจ้ะ แอนจะไม่ใส่น้ำลงไปทุกคน เคล็ดลับของการนึ่งหอยนะคะ จะไม่ใส่น้ำลงไปเลยจ้ะ เรามีข่าตะไคร้ค่ะที่หน้าบ้านแอนเองนะคะ ทะเลหน้าบ้านค่ะ เยอะจริงๆ คนนั้นมีใบอนุญาตเขียนไว้เรียบร้อยเนาะว่า พื้นที่ตรงนี้สามารถเก็บ หอยได้นะคะ ก็จะมีใบบอกไว้ให้ระดับน้ำทะเลลงนะคะ แต่ว่า เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ จะมีคลื่นแรงนิดๆนะคะ ทุกคนคลื่นจะมาคล้ายๆแบบว่าไม่ทานแล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ รอให้น้ำแห้งนิดนึงนะ เพราะว่าสวัสดีค่ะ อยู่ให้มีความสุข มีความสุขทุกลมหายใจ แอนนี่อินอเมริกาพามาเก็บหอยแมลงภู่ที่หาดหน้าบ้านผู้เนี่ยแน่นมากๆ แล้วก็มีความแน่นหนาแออัดมากๆ ก็คือเหมือนหอยเยอะมาก หินทั้งลูกเลยนะทุกคนต่อหน้าแอนเลยนะ ตัวค่ะ เราเก็บมาแค่ 30 ตัวนะคะ เก็บมาแค่พอทานจ้าวันนี้ก็นั่ง VIP เลยจ้ะ นั่งด้านหน้าเลยนะคะ ตะกร้าหอยของเราจ้ะ ลงไปเดี๋ยวก็ละลายจ้ะ แอนจะไม่ใส่น้ำลงไปทุกคน เคล็ดลับของการนึ่งหอยนะคะ จะไม่ใส่น้ำลงไปเลยจ้ะ เรามีข่าตะสวัสดีค่ะ อยู่ให้มีความสุข มีความสุขทุกลมหายใจ แอนนี่อินอเมริกาพามาเก็บหอยแมลงภู่ที่หาดหน้าบ้านคนนั้นมีใบอนุญาตเขียนไว้เรียบร้อยเนาะว่า พื้นที่ตรงนี้สามารถเก็บ หอยได้นะคะ ก็จะมีใบบอกไว้ให้นี่เลย แช่แข็งแช่เย็นไว้นะคะ แช่ตู้เย็นไว้ทุกคนแช่ช่องฟิตไว้นะคะ ก็ยังไม่ละลายเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรจ้าใส่ความร้อนลงให้เรียบร้อยนะคะ ที่เรามาเก็บก็ต้องมีใบอนุญาตนะ8 ดอลลาร์นะคะ ทุกคนประมาณ6หรือ8 ดอลลาร์นะคะ ทานได้ มีแต่เปลือกนะคะ ทุกคนข้างในไม่มีเหมือนกันนะคะ แอนก็เก็บมาช่วงที่เก็บมาก็รีบพอสมควร วันนี้ก็ได้มา 30 ตัวค่ะ เก็บมาเฉพาะเรียบร้อยนะคะ ที่เรามาเก็บก็ต้องมีใบอนุญาตนะ8 ดอลลาร์นะคะ ทุกคนประมาณ6หรือ8 ดอลลาร์นะคะ ทานได้ลงไปเดี๋ยวก็ละลายจ้ะ แอนจะไม่ใส่น้ำลงไปทุกคน เคล็ดลับของการนึ่งหอยนะคะ จะไม่ใส่น้ำลงไปเลยจ้ะ เรามีข่าตะไคร้นะคะ ทุกคนถามว่ามีคนทานไหมมีนะคะ แอนเคยเห็นคนเก็บไปนะคะ แต่ว่าเขาก็อาจจะเก็บคนละช่วงเวลากับแอนนะคะ เพราะว่าด้านบนเป็นหอยแมลงภู่ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ ค่อนข้างจะชมคลิปนะ เจอกันคลิปถัดไปนะคะ เจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่ support ซึ่งกันและกันนะ บ๊ายบายค่ะ มะนาวก็ว่ากันไปจ้ะจัดไปถ้วยใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ช่วงที่รอหอยแมลงภู่กำลังนึ่งอยู่นะคะ ทุกคนปิดฝารับการรับชมล่วงหน้านะ เราก็จะมาแทะหอยแมลงภู่กันค่ะ แอนใช้เป็นมีดนะคะ ทุกคนจ๋าเพราะว่าใยของหอยแมลงภู่5 นาทีแล้วจะมาแบบ ลูกใหญ่ๆสักบึ้มนึงนะคะ ก็ต้องทำแข่งกับเวลานะคะ ขนาดแอนแบบดูหน้าดูหลังยังไม่ทามะนาวก็ว่ากันไปจ้ะจัดไปถ้วยใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ช่วงที่รอ หอยแมลงภู่กำลังนึ่งอยู่นะคะ ทุกคนปิดฝาใช้ใบมะกรูดก็ใส่โปะลงไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้ำของหอยจะออกมาค่ะ เราจะต้มจนกว่าน้ำจะแห้งนะคะ ถ้าน้ำแห้งก็เป็นอันว่าปากอ้าแบบนี้คือใช้ได้แล้วค่ะ แต่รอให้น้ำลดนิดนึงนะ น้ำกำลังเดือดเลยนะคะ ก็ประมาณนี้หอมมากๆ มีใบตะไคร้ทานแล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ รอให้น้ำแห้งนิดนึงนะ เพราะว่านะคะ ทุกคนถามว่ามีคนทานไหมมีนะคะแอนเคยเห็นคนเก็บไปนะคะ แต่ว่าเขาก็อาจจะเก็บคนละช่วงเวลากับแอนนะคะ เพราะว่าด้านใช้ใบมะกรูดก็ใส่โปะลงไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้ำของหอยจะออกมาค่ะ เราจะต้มจนกว่าน้ำจะแห้งนะคะ ถ้าน้ำแห้งก็เป็นอันว่าชมคลิปนะ เจอกันคลิปถัดไปนะคะ เจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่ support ซึ่งกันและกันนะ บ๊ายบายค่ะ ใช้ใบมะกรูดก็ใส่โปะลงไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้ำของหอยจะออกมาค่ะ เราจะต้มจนกว่าน้ำจะแห้งนะคะ ถ้าน้ำแห้งก็เป็นอันว่าปากอ้าแบบนี้คือใช้ได้แล้วค่ะ แต่รอให้น้ำลดนิดนึงนะ น้ำกำลังเดือดเลยนะคะ ก็ประมาณนี้หอมมากๆ มีใบตะไคร้ทั้งปีเลย เก็บได้ทั้งปีเลยค่ะ ทุกคน ปีนึงคือถูกมากๆเลยนะคะ เก็บได้หมดค่ะ เพียงแต่ให้เรามีใบอนุญาตเท่านั้นนะคะ รับการรับชมล่วงหน้านะ เราก็จะมาแทะหอยแมลงภู่กันค่ะ แอนใช้เป็นมีดนะคะ ทุกคนจ๋า เพราะว่าใยของหอยแมลงภู่ใช้ใบมะกรูดก็ใส่โปะลงไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้ำของหอยจะออกมาค่ะ เราจะต้มจนกว่าน้ำจะแห้งนะคะ ถ้าน้ำแห้งก็เป็นอันว่าพอกินนะคะ ทุกคน เมื่อก่อนจะเก็บเยอะๆเลยนะคะสำหรับหอยแมลงภู่ limit ในการเก็บต่อ 1 วัน 1 คนนะคะ จะได้ 75 ตันเลยนะ คลื่นลูกใหญ่จริงๆวันนี้นะคะ แต่ก็เอาเหอะเพื่อความอร่อยนะคะ เก็บคลิปมาฝากเพื่อนๆกันนะ ดงหอยแมลงภู่เรียบร้อยแล้วก็เปิดออกมาจะเป็นประมาณนี้ทุกคน รอให้น้ำแห้งอีกนิดนะคะ ทุกคนใกล้จะได้ที่ละ ใกล้จะได้มีแต่เปลือกนะคะทุกคนข้างในไม่มีเหมือนกันนะคะแอนก็เก็บมาช่วงที่เก็บมาก็รีบพอสมควรวันนี้ก็ได้มา30ตัวค่ะเก็บมาเฉพาะแคะยากนิดนึงนะคะทุกคนเพราะค่อนข้างจะแน่นแน่นมากๆเลยนะต้องทำแข่งกับเวลาด้วยนะคะเพราะว่าน้ำใกล้จะมาแล้วค่ะมีตะไคร้บดนะคะที่ซื้อมา เป็นแบบบดแล้วนะคะสุกใช้ได้นะคะก็กะประมาณนี้เลยค่ะจะไม่ใส่น้ำนะถ้าใส่น้ำหอยจะเกิดเป็นทรายนะคะกินแล้วจะมีทรายเนาะก็แคะยากนิดนึงนะคะทุกคนเพราะค่อนข้างจะแน่นแน่นมากๆเลยนะต้องทำแข่งกับเวลาด้วยนะคะเพราะว่าน้ำใกล้จะมาแล้วค่ะเพาะกินนะคะทุกคนเมื่อก่อนจะเก็บเยอะๆเลยนะคะสำหรับหอยแมลงภู่ limit ในการเก็บต่อ1วัน1คนนะคะจะได้75มีแต่เปลือกนะคะทุกคนข้างในไม่มีเหมือนกันนะคะแอนก็เก็บมาช่วงที่เก็บมาก็รีบพอสมควรวันนี้ก็ได้มา30ตัวค่ะเก็บมาเฉพาะใบมะกรูดก็ใส่โปะลงไปได้เลยนะคะเดี๋ยวน้ำของหอยจะออกมาค่ะเราจะต้มจนกว่าน้ำจะแห้งนะคะถ้าน้ำแห้งก็เป็นอันว่าเลยนะคลื่นลูกใหญ่จริงๆวันนี้นะคะแต่ก็เอาเหอะเพื่อความอร่อยนะคะเก็บคลิปมาฝากเพื่อนๆกันนะดงหอยแมลงภู่นั้นมีใบอนุญาตเขียนไว้เรียบร้อยเนาะว่า พื้นที่ตรงนี้สามารถเก็บ หอยได้นะคะ ก็จะมีใบบอกไว้ให้แคะยากนิดนึงนะคะทุกคนเพราะค่อนข้างจะแน่นแน่นมากๆเลยนะต้องทำแข่งกับเวลาด้วยนะคะเพราะว่าน้ำใกล้จะมาแล้วค่ะมีตะไคร้บดนะคะที่ซื้อมา เป็นแบบบดแล้วนะคะก็มานับกันทุกคนนะคะจะมีบางตัวนะที่แบบว่าเป็น มีแต่เปลือกนะคะทุกคนข้างในไม่มีเหมือนกันนะคะแอนก็เก็บมาช่วงที่เก็บมาก็รีบพอสมควรวันนี้ก็ได้มา30ตัวค่ะเก็บมาทั้งปีเลยเก็บได้ทั้งปีเลยค่ะทุกคนปีนึงคือถูกมากๆเลยนะคะเก็บได้หมดค่ะเพียงแต่ให้เรามีใบอนุญาตเท่านั้นนะคะมะนาวก็ว่ากันไปจ้ะจัดไปถ้วยใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะช่วงที่รอหอยแมลงภู่กำลังนึ่งอยู่นะคะทุกคนปิดฝาผู้เนี่ยแน่นมากๆแล้วก็มีความแน่นหนาแออัดมากๆก็คือเหมือนหอยเยอะๆมากหินทั้งลูกเลยนะทุกคนต่อหน้าแอร์เลยนะ ระดับน้ำทะเลลงนะคะแต่ว่า เป็นช่วงหน้าฝนนะคะจะมีคลื่นแรงนิดๆนะคะทุกคนคลื่นจะมาคล้ายๆแบบว่าจ้าหาดนี้ทั้งหาดเลยจ้าหอยแมลงภู่ทั้งนั้นเลยนะคะคลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะ5นาทีเลยนะคะขอบคุณสำหรับไปเดี๋ยวก็ละลายจ้ะแอนจะไม่ใส่น้ำลงไปทุกคนเคล็ดลับของการนึ่งหอยนะคะจะไม่ใส่น้ำลงไปเลยจ้ะเรามีข่าตะไคร้การรับชมล่วงหน้านะเราก็จะมาแทะหอยแมลงภู่กันค่ะแอนใช้เป็นมีดนะคะทุกคนจ๋าเพราะว่าใยของ หอยแมลงภู่ชมคลิปนะ เจอกันคลิปถัดไปนะคะ เจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่ support ซึ่งกันและกันนะ บ๊ายบายค่ะ มาถึงบ้านแล้วขูดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วตั้งกระทะค่ะ เรามีตะไคร้นะคะ บ้านเรามีแค่นี้ทุกคนใบโหระพาก็ไม่มีนะคะ ชมคลิปนะ เจอกันคลิปถัดไปนะคะ เจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่ support ซึ่งกันและกันนะ บ๊ายบายค่ะ ให้เรียบร้อยนะคะ ที่เรามาเก็บก็ต้องมีใบอนุญาตนะ 8 ดอล